18 วิธีเอาคืนคนที่พูดลับหลังคุณอย่างเจ็บแสบ โดยที่ไม่ต้องทำอะไร ในโลกใบนี้ไม่ว่าเราจะเป็นใครทำอาชีพอะไรหรือใช้ชีวิตอย่างไรเราทุกคนล้วนเคยผ่านประสบการณ์ที่มี คนพูดลับหลัง บ้างก็ใส่ร้ายบ้าง ก็บิดเบือนบ้าง ก็แอบนินทาเอาความลับเราไปกระจายให้คนอื่นฟังอย่างสนุกปาก ทั้งที่บางคนเคยไว้ใจบางคนเคยให้โอกาส หรือบางคนแทบไม่มีเหตุผลจะเกลียดเราด้วยซ้ำ หลายคนรู้สึกเจ็บๆลึกจนอยากเอาคืนให้สาสมแต่ลึกๆก็รู้ว่า หากตอบโต้ด้วยความโกรธ ด้วยการใส่ร้ายกลับด่ากลับหรือแฉกลับเราก็อาจกลายเป็นคนแบบเดียวกัน โดยไม่รู้ตัว ในคลิปนี้ไม่ได้สอนให้คุณแก้แค้นแต่นี่คือ 18 วิธีเอาคืนอย่างเจ็บแสบ โดยไม่ต้องทำอะไร คุณไม่ต้องปะทะไม่ต้องตอบโต้ไม่ต้องเสียเวลาแม้แต่นิดเดียว แต่กลับทำให้คนที่พูดลับหลังคุณแพ้ภัยตัวเอง และที่สำคัญที่สุด คุณจะได้ชีวิตที่ดีกว่าที่เคยเป็น วิธีที่ 1 เงียบให้เป็นแล้ว เดินให้ไกลจนเขาตามไม่ทัน การเงียบไม่ใช่ความอ่อนแอแต่คืออาวุธเงียบที่ทรงพลังที่สุด เมื่อมีคนพูดลับหลังคุณสิ่งแรกที่ใจอยากทำคือ ตอบโต้ ใช่ไหมครับ แต่ขอให้คุณหยุดหายใจลึกๆแล้วบอกตัวเองว่า ฉันไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองให้คนที่ไม่เห็นค่าฉันเข้าใจ ความเงียบคือการตัดขาดจากเกมของเขา เพราะคนที่พูดลับหลังมักอยากเห็นคุณ ตอบโต้ อยากเห็นคุณ สะดุดอารมณ์ตัวเอง แต่ถ้าคุณไม่เล่นตามเกมเขาจะรู้สึกเหมือนต่อยอากาศ และไม่มีทางควบคุมจิตใจคุณได้ แล้วคุณจะทำยังไงต่อ คุณเดินให้ไกลจากเขาเดินไปสู่เป้าหมายของคุณเองมุ่งไปที่การพัฒนาตัวเองฝึกฝนจิตใจให้แกร่งขึ้น ทำให้ชีวิตก้าวหน้าอย่างมั่นคง คนที่เคยพูดลับหลังคุณจะค่อยๆตายจากวงจรความสำเร็จของคุณไปเอง โดยไม่ต้องใช้คำพูดแม้แต่คำเดียว คนที่หายไปจากชีวิตคุณไม่ได้สำคัญน้อยลงเพราะเขาพูดอะไร แต่เพราะคุณเดินไปไกลเกินกว่าคำพูดของเขาจะตามไปถึง การเงียบแล้วเดินไปให้ไกล ไม่ใช่การหนีแต่คือการเลือก ไม่หยุดอยู่กับคนที่ไม่มีทางเปลี่ยน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของชัยชนะอันยิ่งใหญ่ในแบบของคุณเอง วิธีที่ 2 เปลี่ยนความเจ็บให้กลายเป็นเชื้อเพลิงชีวิต ทุกคำพูดลับหลังที่เจ็บปวดมันเหมือนมีดที่กรีดใจ แต่คุณรู้ไหม ถ้าคุณใช้มันให้ถูกทาง มันจะกลายเป็นเชื้อเพลิงที่พาคุณบินสูงขึ้น หลายคนปล่อยให้คำพูดเหล่านั้นกลืนกินหัวใจ จนหดหู่ท้อแท้หรือรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าแต่คนที่เอาคืนได้แบบเหนือชั้นคือคนที่ เอาความเจ็บมาเปลี่ยนเป็นแรงผลักดัน อย่าเสียเวลาโต้ตอบให้ใช้เวลาพัฒนาตัวเอง อย่าเก็บคำพูดไว้ทำลายใจแต่เก็บไว้เป็นพลังเงียบ ยิ่งเขาพูดลับหลังแรงเท่าไหร่คุณก็ยิ่งมีแรงจะลุกขึ้นพิสูจน์ว่า ฉันจะไม่หยุดเพราะคำพูดใครฉันจะเติบโตจนคำพูดพวกนั้นไร้ความหมาย วันหนึ่งเมื่อคุณประสบความสำเร็จคำพูดลับหลังจะกลายเป็นเสียงแผ่วเบาในอดีต และคนที่เคยพูดถึงคุณจะไม่มีพื้นที่อยู่ในชีวิตคุณอีกต่อไป วิธีที่ 3 สร้างพลังเงียบผ่านความสำเร็จ คำตอบที่เจ็บแสบที่สุดสำหรับคนที่พูดลับหลังคุณคือความสำเร็จของคุณเอง คุณไม่จำเป็นต้องหันไปตอบกลับไม่ต้องแก้ตัวไม่ต้องพยายามให้ใครเข้าใจ แค่ทำชีวิตให้ดีขึ้นในทุกด้านจงใช้เวลาทุกวินาทีพิสูจน์ให้เห็นว่า คนที่พวกเขานินทากลายเป็นคนที่ทุกคนต้องยอมรับ คนที่ชนะในสนามชีวิตจริงไม่ใช่คนที่พูดเก่งหรือนินทาเก่ง แต่คือคนที่เงียบแล้วทำให้คนอื่นต้องเงียบ เพราะความสำเร็จของเขาต่างหาก ไม่มีอะไรปิดปากคนพูดลับหลังได้ดีไปกว่า ความสำเร็จที่เขาไม่มีวันแตะต้อง จำไว้นะครับ ความสำเร็จไม่ได้เอาคืนใครแต่มันทำให้คุณ ไม่ต้องอยู่ในระดับเดียวกับคนที่พูดลับหลังคุณอีกเลย วิธีที่ 4 ลบเขาออกจากใจเหมือนเขาไม่เคยมีตัวตน การที่ใครสักคนพูดลับหลังคุณไม่ใช่เพราะคุณแย่แต่เพราะเขารับความดีของคุณไม่ได้ ยิ่งคุณมีแสงคนบางคนยิ่งอยากดับแสงนั้นด้วยเงาของตัวเอง อย่าต่อสู้อย่าขอความเข้าใจและอย่าเสียเวลาสงสัยว่าเขาทำไปทำไม คุณแค่ลบเขาออกจากใจให้ได้ก็พอ ไม่ต้องลบเขาออกจากโลกแค่ลบออกจากความคิด เมื่อเขาไม่มีพื้นที่ในใจคุณเขาก็ไม่มีพลังทำร้ายคุณอีกต่อไป คนที่พูดลับหลังมีพลังได้ก็ต่อเมื่อคุณยังคิดถึงเขายังรู้สึก ยังเอาใจไปผูกไว้กับเขา แต่เมื่อคุณวางลงคุณจะเห็นว่าชีวิตคุณเบาและโล่งขึ้นอย่างเหลือเชื่อ นี่คือวิธีที่ทำให้คุณเอาคืน โดยไม่ต้องทำอะไรเลยนอกจากปล่อยเขาไว้ในความว่างเปล่าของคุณเอง วิธีที่ 5 ยิ้มให้กับคำพูดลับหลังแล้ว ใช้มันเป็นบทฝึกใจ คนที่พูดลับหลังคุณหวังให้คุณรู้สึกเสียใจโกรธหรือไม่มั่นใจในตัวเอง แต่สิ่งที่เจ็บแสบที่สุดคือ คุณกลับยิ้มและไม่สะเทือนใจแม้แต่น้อย เพราะการยิ้มให้กับคำพูดที่ไม่น่ารักไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอ แต่มันหมายถึงจิตใจของคุณแข็งแกร่ง พอที่จะไม่ยอมให้ใครมาควบคุมอารมณ์คุณได้อีก ทุกคำพูดลับหลังคือโอกาสในการฝึกใจฝึกสติฝึกความอดทน และฝึกการไม่ตกเป็นเหยื่อทางอารมณ์ เมื่อคุณยิ้มได้แม้รู้ว่ามีคนพูดร้ายลับหลังคุณโลกภายในของคุณจะไม่สั่นไหว และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเป็นคนที่เกินเอื้อมสำหรับคำพูดใคร ยิ่งคุณยิ้มได้ในวันที่โดนพูดลับหลัง เขายิ่งเจ็บเพราะเขาไม่สามารถทำลายคุณได้เลย วิธีที่ 6 พิสูจน์ตัวเองผ่านการไม่ต้องพิสูจน์อะไรเลย คนพูดลับหลังมักหวังให้คุณออกมาปกป้องตัวเอง แต่เมื่อคุณนิ่งไม่แก้ตัวและไม่อธิบาย กลับทำให้คำพูดของเขากลายเป็นไร้น้ำหนัก นี่คือศิลปะของการเอาคืนอย่างมีระดับ ไม่ใช่ด้วยคำพูดแต่ด้วยการใช้ชีวิตที่สงบมั่นคง และไม่แกว่งไกวไปตามสิ่งรอบตัว คนที่กล้าหยุดพูดกล้าเงียบและกล้าปล่อย คือคนที่รู้คุณค่าของตัวเองดีพอจนไม่ต้องให้ใครมาตัดสิน คนที่ยิ่งใหญ่จริงไม่ใช่คนที่เสียงดัง แต่คือคนที่ไม่ต้องพูดอะไรเลย แล้วโลกก็ยังรับรู้ว่าเขาแข็งแรงขนาดไหน วิธีที่ 7 ทำตัวให้มีค่ามากเกินกว่าจะไปเสียเวลาฟังคำพูดใคร ทุกวินาทีที่คุณเอาใจไปใส่กับคำพูดลับหลังของใครบางคน คือวินาทีที่คุณขโมยเวลาแห่งการเติบโตของตัวเอง คนที่พูดลับหลังคุณเขาไม่ได้หยุดชีวิตคุณได้หรอก แต่คุณต่างหากที่หยุดตัวเอง ถ้าคุณมัวแต่สนใจเขา จงทำให้ตัวเองมีค่าเกินกว่าจะเสียเวลากับสิ่งไม่มีประโยชน์ ใช้ชีวิตให้ดีขึ้นทุกวันใช้พลังงานไปกับการเติบโตไม่ใช่การถอยกลับไปตอบโต้คำพูดใคร เขาอาจจะพูดถึงคุณทั้งวันแต่คุณไม่ต้องพูดถึงเขาสักคำ แค่นี้ก็แสดงว่าใครกันแน่ที่มีพลังมากกว่า วิธีที่ 8 ทำให้ชีวิตคุณเปล่งประกายจนคำพูดของเขากลายเป็นเงาไร้ตัวตน คำพูดลับหลังจะส่งผลต่อคุณได้ก็ต่อเมื่อคุณดับแสงตัวเอง แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณเลือกจะเปล่งประกายชีวิตของคุณจะสว่างเกินกว่าความมืดของเขาจะกลืนกินได้ คนที่พูดลับหลังคุณมักหวังให้คุณมืดลงเหนื่อยล้าและหมดไฟ เพราะเขาเองไม่มีแสงในตัวเขาจึงหวังจะปิดแสงของคุณ อย่าเสียพลังไปดับไฟคนอื่น แต่จงใช้พลังทั้งหมดเพิ่มความสว่างให้ตัวเอง สร้างผลงานใหม่ๆ พัฒนาทักษะใหม่ๆ ปรับทัศนคติและจิตใจให้มั่นคง ให้แสงของคุณเปล่งประกายจนคำพูดแย่ๆของเขาไม่อาจสะท้อนอะไรได้เลย สุดท้ายเขาจะรู้ว่า ไม่มีใครสามารถดับแสงของคนที่กล้าเป็นตัวเองได้จริง ฮ่าฮ่าวิธีที่ 9 อยู่ให้สูงจนเขาเอื้อมไม่ถึง คนที่มัวแต่นินทาคนอื่นคือคนที่ยังวนอยู่ในระดับเดิมๆของชีวิต แต่คุณไม่จำเป็นต้องลงไปอยู่ระดับเดียวกัน คุณแค่ต้องอยู่ให้สูงกว่า สูงในความคิดสูงในการกระทำสูงในทัศนคติ และเมื่อคุณสูงขึ้นเรื่อยๆ คุณจะพบว่าเขาเริ่มหายไปจากสายตาคุณเอง ยิ่งเขาเอ่ยชื่อคุณด้วยความริษยาคุณยิ่งตอบกลับด้วยความสำเร็จ ยิ่งเขากล่าวถึงคุณด้วยความดูแคลนคุณยิ่งเดินหน้าด้วยความมั่นใจ คนที่อยู่ต่ำกว่ามักใช้วิธีตะโกนให้คนข้างบนหันมามอง แต่คุณไม่จำเป็นต้องหันลงไปเลย เพราะคุณมีทิศทางของตัวเอง และนั่นแหละคือวิธีที่เขาจะเจ็บที่สุด เมื่อเขารู้ว่าเขาไม่มีค่าพอที่คุณจะเสียเวลามอง วิธีที่ 10 ปล่อยให้เขาสร้างวีรกรรมของตัวเอง นี่คือหนึ่งในกลยุทธ์ที่แยบยลที่สุด คุณไม่จำเป็นต้องโต้ตอบหรือเอาคืนให้เจ็บเหมือนที่เขาทำกับคุณ เพราะทุกคำพูดลับหลังที่เต็มไปด้วยเจตนาไม่ดีกำลังสร้างวีรกรรมให้ตัวเอง คุณแค่ใช้ชีวิตอย่างสะอาดมีสติและสงบ แล้วดูเขาทำร้ายตัวเองช้าๆด้วยคำพูดของเขาเอง คนที่เอาแต่พูดถึงคนอื่นในทางไม่ดีมักไม่มีพลังเหลือในการสร้างชีวิตตัวเอง เขาจะย่ำอยู่กับที่พูดเรื่องเดิมๆกับคนเดิมๆในวงจรเดิม ฮ่าฮ่า ในขณะที่คุณเดินหน้าเติบโตและออกห่างไปเรื่อย ฮ่าฮ่า วันหนึ่งเขาจะรู้ว่าเขาไม่เหลืออะไรเลยนอกจากคำพูดแย่ๆที่ไม่มีใครสนใจ วิธีที่ 11 ใช้ความสุขของคุณเป็นการเอาคืนที่สง่างามที่สุด ไม่มีอะไรเจ็บไปกว่าการที่เขาหวังให้คุณทุกข์แต่คุณกลับสุขกว่าเดิม คนที่พูดลับหลังมักต้องการเห็นคุณเสียใจต้องการให้คุณหวั่นไหว แต่เมื่อคุณกลับมีรอยยิ้มมีความสงบและมีชีวิตที่เป็นสุขจริง ฮ่าฮ่า นั่นแหละคือการเอาคืนที่ลึกที่สุดและสง่างามที่สุด ความสุขที่แท้จริงคือการไม่ให้ใครมากำหนดอารมณ์และคุณค่าของคุณ คุณยังหัวเราะได้คุณยังนอนหลับสนิทคุณยังทำสิ่งที่รัก คุณยังใช้ชีวิตอย่างเต็มที่โดยไม่ต้องสนว่าใครจะคิดยังไง และวันหนึ่งเมื่อเขารู้ว่า เขาทำอะไรก็ไม่ได้ทำให้คุณทุกข์ได้เลย ความพ่ายแพ้จะกลับไปหาคนที่พยายามทำร้ายคุณโดยอัตโนมัติ วิธีที่ 12 ยกระดับจิตใจให้เหนือกว่า ถ้าคุณอยากชนะให้ขาด โดยไม่ต้องทำร้ายใครเลย คุณต้องยกระดับจิตใจตัวเองให้สูงขึ้นกว่าความคิดตื้นๆของเขา คนที่พูดลับหลังมักจมอยู่กับความคิดลบความอิจฉาความโกรธ แต่คุณเลือกได้ว่าจะไม่เข้าไปอยู่ในบ่วงนั้น คุณไม่ได้อยู่ในโลกเพื่อเอาชนะคนที่ดูถูกคุณ แต่คุณอยู่เพื่อเอาชนะตัวเอง และกลายเป็นคนที่ใจใหญ่พอจะให้อภัยทุกอย่างได้ เมื่อคุณใจสงบใจเย็นและไม่หวั่นไหว คุณจะรู้สึกได้ทันทีว่าคำพูดของเขาไม่มีพลังอะไรเลย และวันหนึ่งเขาอาจจะอับอายแม้กระทั่งตัวเอง ที่เคยพูดถึงคุณในขณะที่คุณมีจิตใจที่สูงกว่าการตอบโต้ใด ฮ่าฮ่า วิธีที่ 13 ดึงดูดสิ่งดีๆแทนที่จะไล่ตามคนที่ไม่ดี ชีวิตคุณมีพลังดึงดูดที่ทรงพลัง ถ้าคุณมัวแต่หันไปตอบโต้คน พูดลับหลังชีวิตคุณจะติดอยู่ในพลังงานลบ แต่ถ้าคุณหันกลับมาดูแลใจตัวเองพัฒนาความคิด คุณจะเริ่มดึงดูดโอกาสใหม่ๆ คนดีๆ และพลังดีๆ เข้ามาเอง แทนที่จะวิ่งไล่ตามความถูกต้องจากคนที่ไม่เข้าใจคุณ จงวิ่งหาความสงบและสิ่งดีๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกมีความหมายในชีวิต ชีวิตที่ดีไม่ใช่การเอาชนะคนอื่น แต่คือการที่คุณสามารถยืนอยู่ได้อย่างสง่างามแม้ในวันที่มีคนดูถูกคุณ จงจำไว้ว่าคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็น แต่คุณเกิดมาเพื่อเป็นแสงให้กับเส้นทางของคุณเอง วิธีที่ 14 ใช้กาลเวลาเป็นดาบลับในการตอบโต้ ไม่มีการเอาคืนใดจะแหลมคมไปกว่ากาลเวลา เวลาคือผู้พิสูจน์ที่ยุติธรรมที่สุด มันจะค่อยๆเปิดเผยว่าใครพูดจริงใครพูดเท็จ ใครมีคุณค่าและใครแค่พร่ำพูดในความมืด คนที่พูดลับหลังคุณอาจได้เสียงหัวเราะจากคนรอบข้างในวันนี้ แต่วันหนึ่งเมื่อความจริงเปิดเผยกาลเวลาจะทำให้ทุกอย่างพลิกกลับ คุณไม่ต้องเร่งรีบตอบโต้ใครเลย แค่ตั้งใจใช้ชีวิตให้ดีกาลเวลาจะเป็นพยานให้คุณเอง บางคนหัวเราะวันนี้แต่ร้องไห้ในวันหน้า บางคนโดนหัวเราะวันนี้แต่กลับยืนอย่างมั่นคงในวันหน้า ขอเพียงคุณอย่ายอมแพ้และอย่าหยุดพัฒนา วันหนึ่งคนที่เคยดูถูกคุณจะรู้ว่าเขาเคยประเมินคุณต่ำเกินไป วิธีที่ 15 เป็นตัวของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วปล่อยให้เขาแพ้ไปเอง วิธีสุดท้ายนี้อาจดูธรรมดาแต่มันคือวิธีที่ทรงพลังและเจ็บแสบที่สุด คือการที่คุณไม่เปลี่ยนตัวเองเพื่อใครไม่ลดคุณค่าตัวเองลงตามคำพูดของคนอื่น และไม่ตอบโต้ในแบบเดียวกับเขา คนที่พูดลับหลังคุณต้องการให้คุณสั่นไหว แต่คุณกลับยืนอยู่ในความสงบของตัวเอง นั่นแหละคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด จงเป็นในแบบที่คุณภูมิใจ ไม่ต้องดีกว่าใครไม่ต้องเหนือกว่าใคร แต่ต้องเหนือกว่าตัวเองในวันเมื่อวาน เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่ใช้ชีวิตเป็นคือคนที่ชนะในระยะยาว และเมื่อคุณชนะอย่างเงียบๆเขาจะพ่ายแพ้อย่างไร้เสียง โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย แม้เราจะพูดถึงการเอาคืนในคลิปนี้ แต่สิ่งที่ลึกกว่านั้นคือการพัฒนาความคิดและปลดปล่อยตัวเองจากความเจ็บ การไม่ตอบโต้การให้อภัยการเดินหน้าต่ออย่างมีพลัง ล้วนเป็นกลยุทธ์ทางจิตวิทยาที่ช่วยให้คุณไม่ตกเป็นเหยื่อของคนที่พูดลับหลัง เพราะแท้จริงแล้ว การเอาคืนที่เจ็บแสบที่สุดไม่ใช่การทำร้ายกลับ แต่คือการที่คุณไม่สะเทือนและใช้ชีวิตต่ออย่างคนที่มีความสุขได้จริง ขอให้คุณกลับมายืนมั่นในตัวเอง และจำไว้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเอง เพราะคำพูดของใคร แต่คุณควรเปลี่ยนเพราะคุณรักตัวเองมากพอที่จะเติบโตต่อไป วิธีที่ 16 เงียบให้เป็นแล้วปล่อยให้คนอื่นมองเห็นความจริงเอง บางครั้งการเงียบไม่ใช่การอ่อนแอ แต่คือการเปิดพื้นที่ให้ความจริงทำหน้าที่ของมันอย่างสง่างาม คนที่พูดลับหลังมักพูดเสียงดังพูดมากและพูดซ้ำ แต่เสียงที่ดังกว่าไม่ได้แปลว่าจริงกว่า การเงียบของคุณจะค่อยๆดึงความสงสัยของคนรอบข้าง และในที่สุดคนที่ฉลาดจะเริ่มตั้งคำถามว่า ใครกันแน่ที่ควรเชื่อ การเงียบของคุณไม่เพียงสร้างสมาธิให้ใจ แต่ยังสร้างพลังของความมีวุฒิภาวะ ซึ่งคนที่ชอบนินทาไม่มีวันเข้าใจได้เลย วิธีที่ 17 เก็บพลังจากคำพูดแย่ๆมาใช้พัฒนาตัวเอง อย่าเสียเวลาเถียงกับคำพูดลับหลัง แต่จงใช้มันเป็นเชื้อเพลิงในการขับเคลื่อนตัวเองไปข้างหน้า ทุกคำพูดแย่ๆที่เขาพ่นออกมา คุณเก็บไว้เป็นพลังเงียบๆแล้วแปรเปลี่ยนเป็นแรงผลักดัน เปลี่ยนคำสบประมาทเป็นพลัง เปลี่ยนคำดูถูกเป็นแรงฮึด เปลี่ยนคำวิจารณ์ลับหลังให้กลายเป็นแรงขับเคลื่อนภายใน จงจำไว้ว่า ไม่มีพลังอะไรทรงพลังไปกว่าคนที่เปลี่ยนความเจ็บเป็นแรงใจ ได้ วิธีที่ 18 สร้างชื่อเสียงให้ดีจนคำพูดลับหลังของเขาไม่มีใครเชื่อ ชื่อเสียงคือกรอบป้องกันที่ดีที่สุด หากคุณทำความดีต่อเนื่องพูดดีทำดีช่วยเหลือผู้อื่น และไม่ดึงใครลง ชื่อเสียงของคุณจะกลายเป็นภูมิคุ้มกัน ต่อคำพูดลับหลังอันไร้ค่า ถ้าคนอื่นเห็นคุณจริงๆ เขาจะไม่เชื่อคำพูดของคนที่เอาแต่พูดลับหลัง แม้เขาจะพูดซ้ำร้อยครั้ง แต่ถ้าคุณสร้างความไว้วางใจจากคนรอบข้างมาตลอด เสียงของเขาก็จะจมหายไปในความน่าเชื่อถือที่คุณสร้างไว้ วันหนึ่งคนจะเริ่มตั้งคำถามกับเขาไม่ใช่กับคุณ และนั่นคือการเอาคืนที่คุณไม่ต้องพูดอะไรเลย ในคลิปนี้ไม่ได้สอนให้คุณตอบโต้ด้วยความโกรธหรือความรุนแรงแต่เป็นการเอาคืนอย่างสง่างาม ด้วยการพัฒนาความคิดการยกระดับจิตใจ และใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าให้ดีกว่าคนที่พูดลับหลัง สรุปทั้ง 18 วิธีเอาคืนแบบไม่ต้องทำอะไรแต่คนที่พูดลับหลังจะพ่ายแพ้ไปเอง 1. นิ่งให้เป็นความนิ่งสงบคือพลังที่ทำให้เขาไร้อำนาจ 2. ยิ้มอย่างมั่นใจยิ้มให้เจ็บกว่าการเถียง 3. ใช้ความสำเร็จเป็นการตอบกลับความสำเร็จคือคำตอบที่เขาเถียงไม่ได้ 4. ใช้ชีวิตให้ดีขึ้นทุกวันให้ชีวิตคุณเป็นเครื่องพิสูจน์ 5. สร้างคุณค่าตัวเองไม่ยอมให้ใครมากำหนดว่าคุณคือใคร 6. อยู่เหนืออารมณ์ไม่ตอบโต้คือการตัดพลังเขาทันที 7. อยู่กับคนที่รักคุณจริงๆ เสริมพลังด้วยคนรอบข้างที่เข้าใจ 8. ตั้งใจพัฒนาตัวเองทำให้ตัวเองเก่งจนเขาอาย 9. อย่าพยายามอธิบายให้คนที่ไม่อยากเข้าใจเก็บพลังไว้ใช้กับสิ่งสำคัญ 10. ขอบคุณคนพูดลับหลังในใจ เพราะเขาทำให้คุณแกร่งขึ้น 11. ใช้ความสุขเป็นการเอาคืนที่ดีที่สุด 12. ยกระดับจิตใจให้สูงขึ้นไม่ตกต่ำตามเขา 13. ดึงดูดสิ่งดีๆแทนการไล่ตามคนไม่ดี 14. ปล่อยให้กาลเวลาตอบแทนทุกอย่าง 15. เป็นตัวของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วเขาจะแพ้ไปเอง 16. เงียบให้เป็นแล้วความจริงจะพูดแทนคุณ 17. เก็บคำพูดแย่ๆมาใช้เป็นพลังพัฒนาตัวเอง 18. สร้างชื่อเสียงให้ดีจนไม่มีใครเชื่อคำพูดของเขา สรุปส่งท้าย การให้อภัยความสงบความสุขและความสำเร็จคือการเอาคืนที่สง่างามที่สุด คุณไม่ต้องทำอะไรเลยเพียงแค่ใช้ชีวิตให้ดีและมีความหมาย วันหนึ่งคำพูดลับหลังจะกลายเป็นแค่เสียงไร้น้ำหนัก แต่ตัวคุณจะยิ่งใหญ่ในสายตาคนที่มองเห็นคุณจริง